สวัสดีครับเพื่อนๆ ไม่ทันอะไรก็เปย์เขาอีกแล้วนะทุกคน วันนี้เรามาเปย์2,000 เพชร มาดูกันว่าเราจะได้อะไรกันบ้างนะ 2,000 เพชรนี่มีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย 2,000 เพชรใช่ไหม เราได้ 2,000 เพชรแน่นอนอยู่แล้วล่ะ ที่เหลือก็จะเป็นเพชร ลูกเต๋ามีอยู่ 3เราจะมาดูกันว่า 3เพชรนี่คือมีอะไรบ้างนะ แต่ละเพชรเนี่ย แต่ละกล่องมีกี่เพชร มาดูกันเลย ลูกแรกมีอยู่ 30 ลูกที่2น่าจะไม่เกิน 50ว่าแล้ว ลูกที่3คนน่าจะ 30 50ก็ยังดีนะ เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งว่ามันเหลือกี่ลูกเมื่อกี้ อ๋อมัน นี่มันไม่รู้ว่ามันแจกหรือว่าอะไรนะ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะเมื่อกี้ เปิดดูทีสิ50 เปิดไปทุกคน รวยอยู่แล้ว รวยเพชรอยู่แล้ว 70 โอ้โห งั้นเราขอสัก 100นะเนี่ย ไม่ค่อยได้ส่งให้เพื่อน เพื่อนก็ไม่ค่อยได้ส่งให้ด้วยนะ ดูกันทีสิ 30 ส่วนใหญ่มันจะเป็น 50 กับ 30 เนาะ 50 ไหม 30 ขอสัก 500 ก็ยังดีมีไหม วางสูงเกินไปละมั้ง 70 อยากได้เกรต้าเหมือนกันนะ ที่จริงอ่ะเหลือ2ลูกใช่ไหม เดี๋ยวเราก็ไปส่องที่ เราเปิดให้หมดเลยดีกว่าเนาะ สองชิ้นสุดท้าย 30 อันนี้จากอีเวนต์เฉยๆนะเนี่ย เต่าเราหมดเลยเหรอ น่าจะหมดแล้วจริงๆด้วยนะทุกคน อ๋อ มีอีกลูกหนึ่งนะ เราไปเปิดของฟรีกันเมื่อกี้มันมี ของฟรีด้วยนะ อยากได้เกรต้าเหมือนกันทุกคน ถามว่าโหดไหมก็ถือว่าโหดอยู่นะ ถ้าได้เล่นเป็นคนที่สองเลยแบบนี้ โอ้ ได้แต่สี เห็นฉันเป็นอาจารย์เฉลิมชัยหรือไงเนี่ย โอเค 2,000 แรกเรามาสุ่ม ส่วนจี้เรายังไม่สนใจนะ เราขอดู เราอยากได้เกรต้าเนาะ มาดูกันเลย มาดูสัก 1,000 แรกก่อนเนาะ ว่ามันจะได้อะไร ถ้า 1,000 แรกยังไม่ได้ก็อาจจะจบไปจี้ต่อ ได้ A บวก 1 ชิ้น อ่ะ ไปต่อก็ได้ A บวกมันจะหายากนะ มันมีอะไรอีกที่มันหายากนะ ขอดูก่อน มันจะมี อ๋อ มันมีไอ้ท่าเรือนี่ด้วยนะ มีท่าเรือกับ ผ้าใบมันหายาก ส่องก่อนว่ามีอะไรบ้าง ท่าเรือกับผ้าใบ ส่วนจี้พวกนี้เป็นตระกูลดาร์กนะทุกคน ถามว่าโหดไหมก็โหด โหดกว่าเวอร์ชันเก่าเพราะมันเป็นเวอร์ชัน dark ส่วนที่ผมสนใจก็มีนี่ ถ้าเป็น อันนี้ผมมีแล้วไง ไอ้แปลนยาผมมีแล้ว ดูถ้าเป็นชิ้นนี้ก็จะเป็นบ้านหลังนี้เลย บ้านโล่ บ้านโล่น่าสนใจที่สุดนะ ถ้าเป็นแถวนี้สำหรับผมนะ สุ่มใหม่กันดีๆเนาะ ที่จริงยอมราโหดกว่านะ หลายใจมากเลยนะเนี่ย ที่ก็อยากได้การ์ดก็อยากได้จะทำยังไงดี อันนี้พวกนี้รับได้นะของจะไม่หายทุกคน สงสัยท่าเรือถ้ามันได้ของดีๆอ่ะมันจะหายาก เปิดไป 1,000 มีของแถมอะไรไหม สี จะเรียกว่าแปลงหรือผู้กันก็ได้นะ จานสี แต่ผมเหมารวมว่ามันเป็นสีไง มันจะมีแปลง แล้วก็มีไอ้หลอดสีนะ ภาพวาด แล้วก็ไอ้สุดท้ายก็จะเป็น จานสี มันจะวนเวียนอยู่3การ์ดนี่แหละ ที่หายากก็น่าจะเป็น A บวกนะA บวกแถมมาอีก1ชิ้น ตอนนี้ก็ หาต่อนะทุกคน สุ่มอีกหนึ่ง อีกชิ้นหนึ่งอีก2ล้อ ไม่มี เดี๋ยวเราก็ลองมาอัพลูกเต๋าดูนะ เอาลูกเต๋าปุ๊บ แล้วเราก็ไปที่ลูกเต๋านะ กดผิดชีวิตเปลี่ยน เหมือนทุกอีเวนท์ที่มีลูกเต๋าใหม่แบบเนี้ย เมื่อเราอัพเต็มเราก็จะได้ เขาเรียกว่าอะไรดีนะ โอเคนะ ผมได้กลับมาแล้วทุกคน มาดูกันเลยว่า ที่เราเปิดไปมันมีของแถมอะไรดีๆไหมนะ สรุปคือไม่มี เดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนการ์ดดูนะ ตัวที่แบบเป็น อะไรดีๆอะแบบ ลองใช้อาร์เทมิสดูนะ อาร์เทมิสดู มาดูกันเลยว่าอาร์เทมิสจะโหดไหม ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นอาร์เทมิส เราจะ อันนี้200นี่คืออะไร โอเค เรามาเปิดใหม่กันนะ มาไกลแล้ว มันไม่หายากมากนะ ไอ้ท่าเรือนี่หายากที่สุดแล้ว ยังไม่ออกสักชิ้นเลยทุกคน 5,000 กว่าแล้ว มันมีอยู่จริงไหม คงจะมีร่างจริงเราอยู่ที่ดินแดนใดสักแห่ง ผมไม่แน่ใจว่าให้หาชิ้นละกี่ใบนะ หมายถึงตัวเกต้าหนึ่งตัวเนี่ยมันจะต้องหากี่ A บวกกี่ใบ เดี๋ยวลองย้อนกลับไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ สุ่มแบบไม่คิดชีวิตเลยคือ ไม่ดูงบตัวเองด้วย โอ้โห 5 ใบทุกคน คิดว่าน่าจะไม่ได้นะ หาโคตรยาก คือตอนนี้คือเราจะต้องหา A บวกอีก อย่างละ8ใบ ส่วนไอ้ตัวนี้คือ10ใบนะ และตอนนี้คือเหลือแค่ 6,000 ละ คิดว่าน่าจะไม่ได้แล้วล่ะ แต่ก็สุ่มต่อไป สุ่มเพื่ออะไรล่ะ คือเรามาไกลแล้วเกินจะกลับหลังนะทุกคน เกรต้ามันมีอยู่จริงไหมเนี่ย มาอีกหนึ่งชิ้นนะ ส่วนท่าเรือนี่คือเงียบกริบเลย มาอีกนะเมื่อกี้ แต่ว่าท่าเรือคือเงียบมาก ผมว่าน่าจะไม่ปิดแล้วล่ะ โอ้โห มาแค่ชิ้นเดียว 7,000 มาหนึ่งชิ้น ใครมีเพชร 10,000 นะ ส่วนตัวแล้วมันไม่ปิดนะทุกคน มา2ชิ้นเองอะ 15,000 นะ 13,000 ตีเป็นหมื่น น่าจะ 13,000 กว่า ดูดิ มาเอาตอนหลังๆ มันจะท่าเรือมันจะมาแค่3ชิ้นนะ เอาพันสุดท้ายเอา มาแล้วเราก็ไปให้สุด มาดูว่าการ์ดในอีเวนต์มี A บวกไหม ไม่มีเลยนะ คือหมดตัวแต่ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้มากี่ชิ้น อ๋อ เข้าใจแล้วทุกคน ไอส่วน A บวกมันหาแค่ A บวก ถ้าเรือนี่หาแค่5ชิ้นนะ แต่ว่า ไอตัวที่มันเป็นเรือใบอะ มันจะต้องหาทั้งหมด อย่างละ5ชิ้น ผมดูผิดนะ ขออภัยด้วย อย่างละ5ชิ้น นี่แลกได้เลยนะ ของจะไม่หาย ตอนนี้เราปิดไปแล้ว หมายถึงว่าเรา 3 เราจะต้องหาอีก4ใบนะทุกคน ส่วนท่าเรือจะต้องหาอีก2ใบ จะเปต่อหรือจะพอซ้ำนี้ แลกไปเลยนะ รวยไง รวยแต่เขือแล้วทีนี้ อีเวนต์ล็อกอิน แล้วก็เล่นสุ่ม เชื่อในโชคชะตา คือเรา มันจะมีนางฟ้ากับปีศาจนะทุกคน ผมได้ปีศาจเธอเลย ถ้าการนางฟ้า ก็จะได้100ปีศาจได้50โอ้โห กากก็เขานะทุกคน ถ้าโชคดีเราก็จะได้นี่นะ <coughs> มันเป็นเอสเนาะ การนางฟ้าแต่เราสุ่มแล้วเราได้ปีศาจ ช่างมัน เดี๋ยวเราลองไปสุ่มที่เป็นลูกอมดาวนะ ว่ามันจะได้อะไร 5,500 เลยเหรอ ต้องมีสักตัวแล้วแหละ A บวก ไม่มี ไม่น่าเสียไปเลย เอาละครับทุกคน ไม่รู้ว่าผมจะหาต่อหรือไม่นะ แต่ว่าเท่าที่ดูก็ประมาณนี้แหละ ผมมีประมาณอยู่ 14,000 กว่าๆ คือสรุปที่ได้มาทั้งหมดก็จะมีที่หายากก็จะมี ผมได้ท่าเรือมา3ใบ แล้วก็ได้อะไรนะ เนี่ยผ้าใบมาอีก ได้ผ้าใบมาทั้งหมด4ใบนะ แต่รู้สึกว่าน่าจะหาผ้าใบเยอะกว่า ผ้าใบนี้น่าจะต้องหาอีก หนึ่ง สอง ผ้าใบน่าจะต้องหาอีก4ส่วน ท่าเรือก็หาอีก2นะ ประมาณนั้นทุกคน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดติดตามนะ บ๊ายบาย ไปละ